ครับก็ขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ใหญ่ใจดีสองท่านนี้นะครับที่วันนี้ได้มาติดต่อกับทางอบตของเรานะครับและท่านเองก็มามาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งสองคนเลยนะครับวันนี้ท่านทั้งสองนะครับมาบริจาคนะครับในส่วนของสมทบเงินซื้อชุดหีบศพแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของงานฌาปนกิจนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังได้มีโอกาสนำเอาอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ท่านที่เข้ามาชมนะฮะได้ได้ทราบนะครับเชิญครับ
ค่ะ ดิฉันค่ะ นางทองเปลี่ยน ยาเกิดค่ะ
ครับและอีกท่านหนึ่งแหละยิ้มเก่งๆเนี่ย
ครับผมครับผมนายจักรินทร์พงษ์พัฒน์ครับผม
จักรินทร์วงศ์พัฒน์นะครับจริงๆท่านนี้ก็เป็นเพื่อนของแอดมินเองนะครับนะวันนี้ท่านมาทำอะไรครับผม
วันนี้มาบริจาคของค่ะ
อ๋อมาบริจาคเนาะ
บริ มาบริจาคเงินสมทบทุน
อ่า
ไอ้ถวาย
สมทบ ไป
ไอ้
หีบศพเนาะ
เออหีบศพค่ะ
จบ
นะครับ
<laughs>
วันนี้บริจาควันเท่าไหร่ครับ
ประ
หนึ่งหนึ่งพัน
จำนวน หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทนะครับอืมนะครับดีนะฮะท่าน เหนื่อยนะครับเอาซองมาให้เลยนะครับเนื่องในวันครบรอบหนึ่งปีนะครับของคุณแม่ศรีวิไล
ครบ ของคุณแม่ ค่ะ
พงษ์พัฒน์
พงษ์พัฒน์เนาะ
ศรีวิไลพงษ์พัฒน์ค่ะ
ครับผม
ที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาทำบุญให้กับคุณแม่ของเรา
ครับ
ค่ะ
เนาะโดยการมาบริจาคปัจจัยสมทบนะครับเพื่อที่จะให้โอกาสกับคนที่ยังยาก
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับผมยังได้
ยากจนขัดสนโดยเฉพาะ
ค่ะ
โอกาส
ในเคสฌาปนกิจเนาะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่า ทราบในส่วนของกิจกรรมแบบนี้ได้ยังไงครับผม
ก็ผ่านทางที่ ไอ้ อบต.
ทางทาง
ค่ะ
อบตเนาะ
เพจครับทางเพจของอบต
ทางเพจอบต. ค่ะ
แสดงว่าเป็นเป็น
ชัยบุรีครับผมเป็น
เอฟซีอยู่
ค่ะค่ะติด
เอฟซีครับ
ยังติดตามงานอยู่เนาะ
ติดตามตลอดค่ะ
ครับผมครับผมเอฟ
อ่าฮะแล้วก็
ซี ตลอด
การทำบุญแบบนี้ท่านเห็นว่ามันมีประโยชน์หรือมีมีความรู้สึกยังไงกับกับการได้ทำแบบนี้ครับผม
มีประโยชน์มากค่ะ สำหรับคนที่เขาต้องการค่ะ
อืมใช่ไหมฮะ
บางทีก็มีคนด้อยโอกาสกว่าเราอยู่อะไรครับประมาณนี้ก็ได้
ด้อยโอกาสกว่าเรา
ใช่ไหมเพราะ
สมทบทุน
พอเรามีแล้วเราก็แบ่งปัน
ครับผมก็
นะครับ
ครับผม
นะเพราะเพราะว่าเราเองก็ได้ทำจริงๆด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะขอโอกาสนี้ รับมอบนะครับซองกับท่านเลยนะครับนะครับอ่านะครับดูนะเดี๋ยวแอดมินไม่ไม่ไม่เห็นหน้านะแต่ว่ามีหลักฐานในการรับมอบนะครับเดี๋ยวเราจะ นำส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่อีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องนะครับขอบคุณแทนท่านที่ยังคอยรับโอกาสจากเรา
ครับผม
นะครับนะเพราะว่าเราเองก็ทำจริงๆนะครับแล้วก็ผลบุญนี้ก็ เป็นอานิสงส์ให้กับคุณแม่ศรีวิไลนะครับนะให้ให้ท่านได้เห็นว่าลูกหลานนะครับนะยังคิดถึงท่านอยู่
ค่ะศรีวิไล
ครับ
แล้วก็ยังได้ทำทำบุญนะครับนะฮะต่อยอดเป็นบุญให้กับท่านอีก
ค่ะ
แล้วก็ ที่แหมที่เรียกว่าดีใจที่สุดนะครับก็คือท่านยังเอา อุปกรณ์เนาะที่คุณแม่เคยใช้หรือว่าเราเคยใช้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราเองก็ไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่ายังอยากจะแบ่งปันให้กับคนอื่นที่เขาต้องการนั่นคืออะไรครับนั่นคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ จ้าจ้า นั่นคือมันจะมี walker ค่ะ
อ๋อ walker นะครับอ้าวเดี๋ยวยืนขึ้นหน่อยครับผมแหมโอ้โหนะเอา
มันจะมี walker
เกอร์กับโถ
walk walker นะฮะอ่า walker ก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยเดินอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจักรินช่วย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 สาธิตดูดิ
โถไอ
เออได้ดิ
อืม
ปกติแล้วนี่เจ้าตัวเคยเคยใช้เคยใช้ตอนไหนครับ
เคยใช้ตอนเป็น
หลังโควิด
หลังโควิดเป็นในกระดูกทับเส้นประสาทครับผมช่วงหนึ่งก็รักษาหายเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อเป็นกระดูก ใช่ไหมฮะ ตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วโอ้มี
ครับผมแต่ก็คงจะไม่อยากไม่อยาก
มีมียาดีแล้วใช่ไหม
ครับไม่อยากจะใช้อีกครับผมก็เลยมาบริจาคให้คนที่เขาต้องการใช้ครับผม
อ๋อ ก็ก็เลยก็เลยเอามาบริจาคให้เลย
ครับผม
ถ้ามันอยู่ในบ้านนี่มันจะเวียนกลับไปใช้อีกรอบนึงใช่ไหม
<laughs>
อ่าก็คุยสนุกสนานกันนะจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันนะเพื่อนร่วมรุ่นเลยนะครับในคุณจักรินทร์พงษ์พัฒน์นี่นะอ่ะโอเคต้องขอบคุณนะครับในส่วนของ
ครับผม
walker นะเรียกได้ว่าโอ้โหยัง ยังสวยๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับคนที่เขาต้องการนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งสองอีกชิ้นหนึ่งนี่คืออะไรครับผมเนี่ย
นี่คือกระโถนค่ะกระโถน
อ๋อกระโถนแบบเขาเรียกว่าเป็นของคนป่วยเนาะ
ค่ะของคนป่วยค่ะมี
นะฮะอืมโอ้โหยังดีๆอยู่เลยนะครับเนี่ยนะโอ้โหนะครับอ่ะยัง
ค่ะ
หิ้วหิ้วได้ครับอันนี้
ใหม่ๆโอ้โหเขาเรียกว่าสำหรับท่านที่คนป่วยติดเตียงเรื่องอะไรต่างๆเนาะหรือว่าเป็นคนป่วยที่ไม่ติดเตียงก็ยังใช้ได้เป็นสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ นะครับอ่าครับ
แล้วก็อันนี้
นี่ก็เป็นโถโถฉี่
<laughs> เป็นของผู้หญิงค่ะ
อ่าชาสตรีเนาะนะครับเวลาลุกนั่งลำบากนี่แหละครับนี่ก็คือทั้งทั้งสามชิ้นนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับนะฮะซึ่งก็จะมีความจำเป็น นะครับนะฮะกับกับท่านที่ต้องการ
ต้องการ
ค่ะ
นะครับแหม
ครับผม
ต้องการ
วันนี้ก็เรียกได้ว่ามากันแพ็คคู่เลยนะครับนะฮะทั้งสองท่านก็แอดมินก็ถือโอกาสขอบคุณเนาะนะครับแล้วก็จะได้
จ้ะ
ขออนุญาตนะครับนะนำลงสื่อเพื่อให้พี่น้องของเราได้เห็นถึงเขาเรียกว่าความตั้งใจ แล้วก็อาจจะมีอาจหลากหลายท่านนะครับที่มีอุปกรณ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงไม่ว่าจะเป็น walker หรือไม้ ค้ำอะไรต่างๆนะครับอาจจะ อยากจะเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะมาบริจาคกับเราก็ยินดีนะครับ
ครับผมครับผม
ท้ายนี้นะครับก็ทางเราเองก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านก็หวังว่าอานิสงส์ผลบุญนะครับที่ท่านได้ทำวันนี้เนาะคงจะให้กับคุณแม่ศรีวิไลเต็มๆเลย
ค่ะอุทิศค่ะ ค่ะอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่ค่ะ
นะครับ ครับผมอ้าวแล้วอยากจะบอกอะไรในช่วงท้ายนะครับเกี่ยวกับท่านที่มีอุปกรณ์แบบนี้หรืออยากจะมาร่วมบริจาคเกี่ยวกับชุดหีบศพโลงเย็นกับเรานะครับเชิญครับผมอ่ะทั้งสองท่านเลยครับช่วยกันครับ
เอาว่าไงเจ้า อ่าเชิญ
เอาเอาคุณ
ผู้ใดมี
ชวนครับผมเชิญ
แม่ก่อน
ใครมีไอ้มีของค่ะ
ชวนทุกคนครับที่มีของ ที
เอาเดี๋ยวเอาคุณแม่
ที่เหลือ
่
ก่อนเนาะเอาคุณแม่ก่อนเอาเชิญครับผม
อืม
ใครมีของที่ไม่ใช้แล้วนะคะมาฝากไอ้มาบริจาคตรงที่สถานที่อบตก็ได้ค่ะ
ใช่เนาะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่เรายินดีที่ไปรับที่บ้านนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยยังไงบอกต่อด้วยเนาะอ้าวคุณจักรินทีนี้นะครับ
<laughs> ครับผมก็เหมือนกันครับเป็นเป็นเป็น เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยครับ มาบริจาคให้คนบางทีก็มีคนที่เขายังต้องการใช้อยู่ครับ
ครับ
ของที่เราไม่ได้ใช้ก็เราก็มาบริจาคก็เป็นบุญกุศลสำหรับเรานะครับผม
ครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับเชิญชวนครับผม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 
เชิญชวนเนาะอ่าละครับ นี่ก็คือภาพแห่งรอยยิ้มนะครับ แล้วก็ทางแอดมินเองก็ถือโอกาสพูดคุยกันนะครับ เพื่อให้อ่าคนอื่นที่เขาเห็นอยู่อ่าได้เห็นกิจกรรมดีๆ ที่เราทำนะครับ แล้วก็เชิญชวนให้กับพี่น้องมาร่วมบริจาคเพื่อที่จะสงเคราะห์ให้กับคนที่ยังรออยู่ภายหลังนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณท่านทั้งสองนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับแล้วก็ลาแล้วก็ขออนุญาตเอ่อรับนะครับนะอุปกรณ์พวกนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ส่งต่อให้กับพี่น้องเลยนะครับดีครับผม
จ้าจ้า